สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ น้องพลอย Beefmaster ซี หนึ่ง ที่เกิดจากพ่อพันธุ์ทองแท้กับแม่มณี วัวนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย สายพันธุ์ Shorthorn ค่ะ มาติดตามรับชมกันค่ะ น้องพลอย วันนี้มีอายุครบสองวันแล้วค่ะ หน้าตาน่ารักน่าชัง จากการผสมของพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ นำเข้าจากอเมริกา พ่อพันธุ์ทองแท้ จากสุวพัฒน์ฟาร์มขอนแก่น ผสมกับแม่ Shorthorn นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ผลผลิตออกมา หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ Shorthorn ทาง Lert Farm เรามีสองแม่ค่ะ คือแม่ทับทิม แล้วก็แม่มณี ที่เห็นข้างหน้านี่คือแม่มณี คลอดลูกออกมาในวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ค่ะ จะเห็นได้ว่าสายพันธุ์ Shorthorn ผสมกับสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ก็ให้ลูกวัวที่หน้าตาน่ารักน่าชัง ไม่แพ้สายพันธุ์อื่นค่ะ ดูจากลักษณะรูปร่าง สำหรับแม่พันธุ์ Shorthorn สองตัวนี้นะคะ คลอดลูกง่ายทั้งสองตัวค่ะ แล้วก็เลี้ยงลูกดี ให้ลูกกินนมดี มีน้ำนมเพียงพอสำหรับลูกค่ะ ส่วนลูกวัวที่คลอดออกมา ก็มีลักษณะที่แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถยืนเองได้ กินนมเองได้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับแม่วัว Shorthorn ทาง Lert Farm ได้มาจากสุวพัฒน์ฟาร์มขอนแก่น เป็นการสั่งซื้อออนไลน์ ที่แม่วัวจะต้องอุ้มท้องเกิน สาม เดือนขึ้นไป หลังจากนั้นก็จะนำมาส่งมอบให้กับทาง Lert Farm ค่ะ ขอขอบคุณสุวพัฒน์ฟาร์มอีกครั้งนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆให้กับ Lert Farm ค่ะ สำหรับความเห็นส่วนตัวในการสั่งแม่วัวอุ้มท้องเกิน สาม เดือนขึ้นไปสำหรับ Lert Farm เพื่อความสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาในการเรียนรู้สำหรับการเลี้ยงวัวค่ะ เรามีผู้ที่มีประสบการณ์และมีความรู้อยู่แล้ว การที่เรานำวัวที่อุ้มท้องแล้ว ก็เท่ากับว่านำมาต่อยอดให้ฟาร์มเราได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ Lert Farm ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังพัฒนาสายพันธุ์เนื้อค่ะ มาถึงวันนี้ Lert Farm มีลูกวัว Beefmaster ซี หนึ่ง ทั้งหมด สี่ ตัวแล้วค่ะ จากแม่พันธุ์พื้นฐาน Shorthorn สอง ตัว แม่พันธุ์ไทยบรามันหนึ่งตัว แม่พันธุ์แองกัสหนึ่งตัวค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ หากท่านใดสนใจทาง Lert Farm มีคลิปมากมายเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวของฟาร์มเราค่ะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ